สวัสดีครับศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์ทั่วไปคณะวิทยาศาสตร์มหาลัยเชียงใหม่ ดังที่เรารู้กันนะครับว่างานวิจัยหนึ่งชิ้นมันไม่สามารถสำเร็จได้ด้วยนะครับใช้วิธีการทดสอบหรือวิธีการทดลองหรือศาสตร์ความรู้หนึ่งสาขา ดังนั้นเราจำเป็นต้องมีการบูรณาการองค์ความรู้แขนงวิชาเพื่อให้งานวิจัยตัวนั้นสำเร็จนะครับในศูนย์วิจัยก็จะมีนะครับบุคลากรทั้งจาก ธรณีวิทยาธรณีฟิสิกส์คณิตศาสตร์นะครับฟิสิกส์เคมีชีวะมาร่วมทำงานนะครับด้วยกันลองดูแล้วกันนะว่าศูนย์วิจัยของเรามีงานอะไรมาโชว์วันนี้ครับผม
ถ้าเด็กๆนะครับลองมองไปรอบๆตัวเด็กๆจะเห็นว่าต้นไม้แต่ละต้นที่ขึ้นในแต่ละที่ไม่ว่าจะเป็นรอบๆบ้านของเด็กๆหรือว่าบนภูเขาก็จะมีความแตกต่างกันมีขนาดใบเล็กใหญ่ไม่เท่ากันเราใช้หลักการนี้แหละครับในการศึกษาซากดึกดำบรรพ์ใบไม้โดยซากดึกดำบรรพ์ใบไม้เหล่านี้นะครับมีอายุมากกว่า 65 ล้านปีผ่านมาแล้วโดยเราใช้หลักการที่เรียกว่า ปัจจุบันเป็นกุญแจไขสู่อดีตนะครับ
ข้อมูลซากดึกดำบรรพ์ใบไม้นะคะเป็นข้อมูลทางชีววิทยานะคะเราก็นำความรู้เหล่านี้มาประมวลผลร่วมกับทางธรณีวิทยาทางสถิติคณิตศาสตร์นะคะเพื่อบ่งชี้ว่าสภาพแวดล้อมบรรพกาลแล้วก็สภาพภูมิศาสตร์บรรพกาลเป็นอย่างไรค่ะ
เราจะนำข้อมูลทางชีววิทยาของพันไม้แต่ละชนิดซึ่งขึ้นอยู่ในแต่ละบริเวณสภาพอากาศสภาพแวดล้อมที่ต่างกันเพื่อที่จะแปลความว่าสภาพแวดล้อมในอดีตเมื่อ 65 ล้านปีที่ผ่านมาของซากดึกดำบรรพ์เหล่านี้มีความเป็นมาอย่างไรนั่นเองครับ ซากดึกดำบรรพ์ที่ผมว่านั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับเด็กๆอย่างเช่นซากดึกดำบรรพ์ชิ้นนี้นะครับลองดูนะครับที่บริเวณฐานใบเป็นฐานใบรูปหัวใจใบค่อนข้างมีขนาดใหญ่อาจจะสามารถบอกได้ว่าต้นไม้ที่มีใบนี้นะครับขึ้นอยู่ในบริเวณที่มีความชื้นค่อนข้างสูงมีปริมาณฝนต่อปีค่อนข้างเยอะนั่นเองครับ เด็กๆจะเห็นได้ว่านะครับการศึกษาวิทยาศาสตร์นั้นไม่ได้หยุดอยู่เพียงศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งเท่านั้นเราจำเป็นจะต้องบูรณาการความรู้เข้าด้วยกันเพื่อได้ให้ข้อมูลที่ถูกต้องและแน่ชัดนั่นเองหากเด็กๆคนใดสนใจที่จะศึกษาทางด้านธรณีวิทยาและวิทยาศาสตร์มากกว่านี้นะครับแวะมาเจอกันได้ที่พิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาพี่จะรอน้องอยู่นะครับ